สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัว byคุณใหม่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สะพานคลองขลุง สะพานข้ามแม่น้ำปิงค่ะ พามาดูบรรยากาศแม่น้ำปิงกันค่ะ เพราะว่าได้ยินว่าน้ำมาเยอะมาก อันนี้ก็ที่เราเดินถ่ายนี่ อันนั้นที่เรามองเราเห็นนี่เป็นสะพานปัจจุบันสะพานคลองขลุงที่เราใช้จากอำเภอคลองขลุงไปตำบลท่ามะเขือ เส้นข้างหน้านะคะ เป็นสะพานที่เราใช้ปกติ สะพานที่เราถ่ายกันอยู่นี่ แต่ก่อนก็เคยใช้เป็นสะพานหลัก แต่ว่าเลิกใช้มาประมาณตกเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ ดูน้ำนะคะ น้ำมาเยอะมากเลยค่ะ ปิ่ม ปิ่มสะพานนะคะ เห็นปิ่มปิ่มสะพานอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วยัง ยังอยู่ลึกนะคะ ก็ ห้าหก เมตรน่าจะได้นะคะ แต่เรามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนว่าปิ่มสะพาน แต่จริงๆแล้วยังสูงอยู่ค่ะ น้ำจากระหว่างระดับน้ำกับสะพานห่างกันเยอะนะคะ ตกประมาณ ห้า เมตร หก เมตรอะค่ะ หรืออาจจะเป็น สิบ เมตรก็ได้ค่ะ เพราะว่า
อยู่ของวิไลปะเนี่ย วันนี้ผมสั้นอ่ะ
เออจริงๆหมากับไอ้จีตรงนั้นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เปิดท่ามะเขือเนาะใช่ไหม
หนูปิดแล้วพี่
อ้าวเหรอ
หนูหยุดแล้วเนี่ยตั้งแต่มกราขายเสื้อผ้า
อ๋ออ๋อตรงนู้นกลางสะพานแล้วสวย กลับไปแล้วอะมันมาหยอกหยอกแล้วมันก็หาย
ก้อนนี้ลงแน่เราไปดูลงตอนไหนเราถึงสะพานขาลง
พอดีว่าเรามาเจอคนรู้จักกันบนสะพานนี้ค่ะ คือเรามาจริงๆเรามากันแค่สองคนนะคะ ก็เพราะว่าสะพานนี้ปกติก็คือเขาจะใช้เป็นที่ออกกำลังกายกันค่ะ ระหว่างตอนเช้าหรือตอนเย็น ตอนเช้าก็จะมีคนมาวิ่งเยอะ ตอนเย็นก็จะมีคนมาวิ่งค่ะ แล้วก็ช่วงนี้พอน้ำมา คือไม่ใช่ว่าแค่เราคนเดียวนะคะ คนอื่นเขาก็มาดูกันนะคะ มาเยอะมาดูมาถ่ายรูปกันตลอดค่ะปกติบริเวณที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีเกาะอยู่นะคะ ก็คือว่าจะเป็นเดินทราย คือน้ำมันตื้นเขินมานานแล้วอะค่ะ ก็จะมีทรายขึ้น มีต้นไม้ขึ้น เป็นป่าหญ้า เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นที่อยู่ของแมงอีนูน ปกติแมงอีนูนจะเยอะนะคะ ถ้าหน้าแมงอีนูน แมงอีนูนตัวใหญ่ๆอะค่ะ จะเยอะ ที่นี่เขาก็จะมาดักกันมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะเป็นป่าพง เป็นเกาะกลางน้ำ แต่ตอนนี้เกาะกลางน้ำมีสามเกาะหายแล้วนะคะ อันนี้ยังเหลืออยู่เกาะเดียวที่ยังไม่จม เพราะเมื่อกี้นี้พี่เขาบอกมาว่าเกาะมีสามเกาะหายไปละ เริ่มหายไปละ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ที่ต้นที่สูง เพราะว่าปกติจะเป็น เป็นเนินทรายค่ะ คือน้ำ น้ำเหมือนจะไหลอยู่สองข้างและตรงกลาง ก็จะเป็น จะเป็นเกาะเป็นทราย และน้ำก็จะไหลอยู่สองทาง แต่ตอนนี้ เป็นเส้นเดียวกันหมดแล้วค่ะ เป็นผืนเดียวกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เห็นไหม เห็นต้นไม้ไหมคะ จริงๆแล้วปกติจะเป็นเกาะ ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ก็น้ำมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาค่อนข้างเยอะ ก็ต้องลองดูว่า ยังจะมีมาอีกไหม ฝนจะตกอยู่อีกไหม ถ้าเราเจอพายุอีกสักลูกสองลูกอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าวัดศรีพิลมนะคะ ที่เราเห็นก็จะเป็นหลวงพ่อสำเร็จองค์ใหญ่มากนะคะ เราก็จะมาลอยกระทงกันตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าวัดศรีพิลมเนี่ยค่ะ ทุกปี ตอนนี้เราอยู่กลางสะพานนะคะ กลางสะพาน กลางสะ เราอยู่กันกลางสะพานเลยค่ะ แล้วนี่ก็เราก็จับภาพให้ดู หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ หมุนรอบเลยนะคะ ทุกทิศเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ น้ำมาเยอะมาก กลางคืนบนสะพานนี้เขาก็จะมีไฟนะคะ ก็จะมีไฟ เขาก็จะเสียบไฟ ไฟก็จะเป็น ไฟก็สวยงาม ในระดับหนึ่งพอได้ค่ะ สะพาน สะพานตรงนี้นี่เป็นสะพานเก่านะคะ คือเราเคย เคยใช้ครั้งหนึ่ง เคยมาทันใช้สะพานนี้นะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้มาเป็นลูกสะใภ้ที่นี่ค่ะ ยังแค่แบบมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยค่ะ มาเที่ยว เคยข้ามค่ะ เคยข้ามสะพานนี้ เขาจะมีที่ ที่พักรถแวะ ถ้ารถข้างหน้ามาเขาก็จะเบี่ยง มี มีเป็นทางเบี่ยงเป็นระยะระยะบนกลางสะพานค่ะ เพราะว่ารถ รถวิ่งสวนกันไม่ได้นะคะ บนสะพานนี้ อันนี้น้ำค่ะ จะบอกว่า น้ำไหลแรงมากนะคะ ดูน่ากลัวค่ะ ดูน่ากลัวมากเลยนะคะ น้ำ มีทั้งน้ำวน น้ำ น้ำที่เขาลอดใต้สะพานมานะคะ ดูความแรงเขานะคะ เขา อีตรงไหนที่เขาเป็นหมุนๆ เป็นหลุมๆ เป็นอย่างเงี้ย มันก็คือวนค่ะ ถ้าน้ำนั้นก็คือเป็นน้ำผุดเลยค่ะ เหมือนโกรธใครมาเลยนะคะ แม่น้ำนี้ แม่น้ำปิงเนี่ย ตรงสะพานคลองขลุงนะคะ เหมือนโกรธใครมาเลยนะคะ อันนี้ภาพที่เห็นนี่คือยัง ยังดูเหมือนแบบธรรมดานะคะ แต่ดูเขา น่ากลัวมากเลยนะคะ คืออยากจะคิดอะค่ะ ถ้าตกไปแล้วจะสภาพเป็นยังไงอะค่ะ ตกไปก็นู่นแหละค่ะ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน เพราะว่าเกาะก็ไม่มีให้ติดแล้วค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ หา คงหากันยาวค่ะ สามวันนู่นแหละค่ะ ถึงแล้วยังไงก็คือถ้าตกที่นี่นะคะ นู่นนะคะ สมัยก่อนน้ำเนี่ยยังมีเกาะ ก็ยังเขาก็จะหาดูตามเกาะนะคะ ว่าติดเกาะไหนเกาะไหนมั่ง ถ้าเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ หายากมากค่ะ แล้วก็ไปไกลมาก ไปไกลมาก บอกเลย แม่น้ำดูน่ากลัวค่ะจริงๆ ตอนแรกที่มาถ่าย ตอนที่ขึ้นสะพานมายังไม่มีคนขึ้นมา ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้าขึ้นมานะคะ มันดู มันดู มันดูเหมือนแบบเงียบเหงา เหมือนมีเราคนเดียวเงี้ย มันไม่มีเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ก็ตอนเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายมาอะไรเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นทางเบี่ยง ทางเบี่ยงรถ เพราะว่าสะพานเส้นนี้ รถสวนกันไม่ได้ค่ะ คือต่างคนต่างเห็นถ้าใครมาเนี่ย ใครอยู่ใกล้ที่เบี่ยงพักก็จะต้องเบี่ยงหลบให้ ให้ อันนี้จะเป็นทางปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ เป็นสะพานที่ข้ามไปจากอำเภอคลองขลุงไปตำบลท่ามะเขือ และทางเส้นนี้ก็สะพานอันนี้ก็เป็นสำหรับออกกำลังกาย ก็อนุรักษ์ไว้ บางครั้งเขาก็จะมาจัดตลาดนัดคนเดินบนสะพานนี้ค่ะ ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งมาออกกำลังกาย บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ที่มาวิ่งมาออกกำลังกาย พอลงลงไปข้างล่างก็จะมีสนามมีชุดกีฬาเครื่องออกกำลังกายอยู่ตรงฝั่งของคลองขลุงอะค่ะ ฝั่งคลองขลุง จะมีฝั่งคลองขลุงแล้วก็ฝั่งท่ามะเขือ ตรงนี้ที่เราขึ้นมานี่จะเป็นฝั่งคลองขลุงค่ะ เป็นฝั่งตรงอำเภอเลยค่ะ หน้าอำเภอ เนี่ยค่ะ น้ำ น้ำไหลแรงมาก บอกเลยว่าดูแล้วน้ำไหลแรงมากวน แล้วเนี่ยผุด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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย แรงมาก ตรงไหนที่เป็นวนก็จะเป็นน้ำวน ก็เห็นแบบนี้นี่ น้ำแรงๆอย่างนี้นี่คือแบบไม่ต้องกลัวค่ะ พิษสงก็ตามแบบนี้ที่เห็นที่เห็นเลยนะคะ แค่ขนาดขนาดขนาดน้ำตื้นๆ น้ำตื้นๆ น้ำแห้งๆ มีเด็กมาเล่นกัน มีอะไรมาเล่นกันเนี่ย ก็ยังมีตก ก็ยังมีคนที่จมน้ำ เกือบทุกปีค่ะ เกือบทุกปีจริงๆนะคะ ตรงหน้าวัดอะค่ะ ก็จะมีเพราะว่าเป็นหาดทรายไงคะพอหน้าแล้งเนี่ย น้ำไม่ค่อยมีก็จะเป็นหาดทราย ก็จะมีคนมาเล่นกัน ก็ก็จะเรียกเหมือนแบบพัทยาพัทยาขานุพัทยาขานุก็อยู่ตรงอำเภอขานุไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพัทยาคลองขลุงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี พอ คือบางคนอ่ะ บางคนต่างถิ่นอ่ะ ส่วนมากคนที่เสียชีวิตหรือคนมาอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนต่างถิ่นที่ ที่ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเคยมีคนตกน้ำมีอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะบอกนะคะเขาจะมีคนบอกมั่งแต่บางที ก็ไม่ค่อยเชื่อกันนะคะ ไม่ค่อยเชื่อเพราะเห็นน้ำแบบตื้นๆมองเข้าไปเนี่ยมันเป็นผืนทรายก็จริงนะคะแต่บางทีตรงไหนที่มันเป็นหลุมบุ้มมันก็จะแบบยุบลงไปเลยนะคะแล้วน้ำข้างใต้อะค่ะเขาเหมือนเขายังไหลแรงพัดแรงอยู่มันเหมือนมันเหมือนน้ำดูดน้ำวนนะคะ พอพอดูดลงไปนะคะคือไม่มีใครหาเจอตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องไปเจอแบบไกลมากค่ะแปดกิโลสิบกิโล อันนี้เราก็ดูระดับน้ำนะคะ เหลือบันไดเก้าขั้นก็ประมาณอีกสักประมาณสามเมตรค่ะถ้ามามากกว่านี้ก็ไหลเข้าท่อค่ะพอล้นจากท่อก็ท่วมถนนแล้วค่ะตอนนี้ท่วมถนนท่วมในตลาด